ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศจิตรักษ์เรื่องค่าของยศ ยศแปลว่ายิ่งหรือใหญ่ ใครมียศก็แสดงว่ายิ่งใหญ่ เหนือกว่าคนที่ไม่มียศ คนส่วนมากจึงไขว่คว้าอยากมีอยากได้อยากเป็นกัน ยศนั้นท่านแบ่งไว้เป็นห้าประเภทด้วยกันครับ ประเภทที่หนึ่งเรียกกันว่าอิสริยยศ ความเป็นใหญ่ยิ่งก็ได้แก่ยศที่ได้รับพระราชทาน หรือได้รับการแต่งตั้งจากผู้ที่สูงกว่านะครับ อย่างเช่นยศทหารยศตำรวจนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เป็นต้น ประเภทที่สองเกียรติยศ ยิ่งด้วยชื่อเสียงและเกียรติคุณ หรือว่าคุณงามความดีที่เราได้สร้างสมอบรมมา จนสังคมยอมรับและก็ยกย่องชื่นชมกัน ยศที่สามคือบริวารยศ ยิ่งด้วยพวกพ้องบริวาร เกิดขึ้นได้เพราะการหลั่งน้ำใจไมตรีให้แก่ผู้น้อย โบราณท่านจึงกล่าวว่าบริวารมาเพราะน้ำใจมี บริวารหนีเพราะน้ำใจลด บริวารหมดเพราะน้ำใจแห้ง เน้นเรื่องน้ำใจ น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำแควน้อยแควใหญ่สู้น้ำใจไม่ได้ น้ำเอ๋ยน้ำใจจะมากน้อยเพียงไหนใครจะว่า แม้น้อยนิดก็ซาบซึ้งติดตรึงตรา ขอเพียงอย่าแห้งหายสิ้นไมตรี ผูกน้ำใดไหนเล่าเท่าน้ำจิต ผูกน้ำมิตรมากแม้นแสนสุขี ผูกน้ำคำเจรจาคอยพาที สามสิ่งนี้ผูกไว้สุขใจเอ่ย จึงเป็นที่มาของบริวารยศ ยศที่สี่คือทรยศ ได้แก่การหักล้างหักหลังผู้มีพระคุณ ลูกเนรคุณปิดอนมารดา ลูกศิษย์เนรคุณอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ ผู้น้อยเนรคุณผู้ใหญ่ ลูกน้องเนรคุณเจ้านาย เนี่ยก่อให้เกิดทรยศกัน ประเภทสุดท้ายคืออัปยศครับ ก็คือหมดความดี ก่อสิ่งเลวร้ายขึ้นให้คนเขาตราหน้าว่า ไอ้นี่อัปยศ คนคนนี้เลวทราม เป็นความอัปยศอดสู อย่างเช่น ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ พี่ฆ่าน้องผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวเพื่อนฆ่าเพื่อน เป็นต้น ยศสามประเภทแรกก็คืออิสริยยศ เกียรติยศ และบริวารยศ เป็นยศฝ่ายดีนะครับ ผู้ที่ได้รับยศดังกล่าวเนี่ยก็จะต้องประคับประคองรักษายศของตนไว้ โดยวิธีการอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เย่อหยิ่งไม่จองหองไม่ยโสโอหัง จึงจะเป็นที่รักของคนทั้งหลาย โบราณท่านจึงสอนว่าควรอ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก อย่าเห่อสักทะนงตัวจะมัวหมอง เพราะถ่อมลงสูงระหงเป็นพงทอง แต่จองหองใฝ่สูงถูกจูงลง ส่วนยศสองประเภทหลังก็คือทรยศกับอัปยศนั้น ควรหลีกหนีหลีกหนีให้ไกลนะครับ อย่าได้ประพฤติ เพราะว่าเป็นความเสื่อมทรามของชีวิตไม่เป็นมงคลโดยประการทั้งปวง ทีนี้ ผู้ที่จะได้ยศฝ่ายดี นะทั้งสามประการนั้น ต้องมีคุณสมบัติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอน ให้บุคคลที่จะได้ยศดังกล่าวนี้ปฏิบัติ ตามพระคาถาดังต่อไปนี้ว่า อุทานวโตสติมโต สุจิกัมมัสสะนิสัมมการิโน สัญญตัสสะจะธัมมชีวิโน อัปมัตตัสสะยะโสภิวัฒตีติ เนี่ยถ้าแปลเป็นใจความก็คือว่ายศย่อมเจริญแก่ผู้มีความหมั่น มีสติ มีการงานสะอาด ใคร่ครวญก่อนแล้วทำ ระวังดีแล้ว เป็นอยู่โดยธรรม และไม่ประมาท โดยสรุปก็คือเป็นนิจขยัน ต้องตั้งมั่นสติ ดำริงานชอบ รอบคอบก่อนทำ สำรวมอินทรีย์ ใจมีธรรมะ ละความประมาท ยศก็จะเจริญนะครับ หรือกวีที่เป็นธรรมนิพนธ์พจน์ ที่ครูบาอาจารย์ท่านรจนาเอาไว้ สะท้อนให้เห็นถึง ยศและกษัตริย์ทั้งหลายจะเจริญได้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ ท่านก็รจนาไว้ดังนี้ว่า คนจะได้สิ่งดีๆมียศศักดิ์ ขึ้นกับหลักความดีสี่สถาน หนึ่ง กุศลผลบุญหนุนบันดาล สอง ต้องภาคเพียรสู้การงานทั้งปวง สาม น้ำใจไมตรีมีเพียบพร้อม ทั้งอ่อนน้อมทั้งให้ไม่แหนหวง สี่ รู้แจ้งสรรพสิ่งจริงหรือลวง ย่อมข้ามห้วงอุปสรรคสู่หลักชัย เพราะฉะนั้นถ้ารักยศรักศักดิ์อัครฐาน ต้องรักงานไว้ประกันขันอาสา ถ้างานลดยศก็ถอยน้อยลงมา ความมีค่าของยศก็ลดพลัน